สวัสดีครับผมร้อยตำรวจตรีจำเนียรบุญธรรมเชงรองสารวัตรป้องกันปราบปรามตลอดสันเสนนะครับตำรวจนายหนึ่งฮะ มีงานเลี้ยง แล้วก็มีพิธีมอบทุนการศึกษาให้บุตรข้าราชการนะครับที่เรียนดี
คุณตำรวจกำลังปรึกษาปัญหาชีวิตกับเพื่อน เรื่องอะไรไปฟังครับ
จะพากิ๊กไปเที่ยวอ่ะไม่รู้จะพาไปเที่ยวที่ไหนดีวะ
นั่นแน่มีกิ๊กจะปรึกษาหาทางหลบเมียหลบลูกพากิ๊กไปเที่ยวอ่ะ
นี่ไง เขามีพิธีมอบทุนการศึกษาให้บุตรหลานตำรวจไง ของกินเพียบ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลย
เฮ้ยคุยเหรอวะ
ครับ
ดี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 ขอบใจขอบใจ
โอ้โหประเสริฐพากิ๊กไปงานมอบทุนการศึกษาเนี่ยนะประเสริฐเที่ยวฟรีกินฟรีมีควงกิ๊กได้ด้วยว้าวครบแหมคิดได้ไงเนี่ย
ต่อไปนี้จะถึงเวลาที่เราจะแจกทุนให้กับบุตรหลานข้าราชการตำรวจนะครับ
พี่นี่น่ารักจังเลยเนาะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะว่าพี่ยังโสดอย่างเนี้ย
ไม่โสด
ก็แบบว่า <laughs> พี่เป็นคนสมถะนี่จ๊ะแล้วก็ไม่เจ้าชู้ด้วย
เจ้าชู้
เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะจ๊ะ แล้วนี่นะถ้าพี่ไม่เจอคนที่ถูกจะตายอย่างน้องเนี่ย
น่ารัก
พี่เนี่ยคงอยู่เป็นโสดตลอดชีวิตเลยแหละ
นั่นปากหวานมากพี่
และเด็กที่ได้รับทุนเรียนดีได้แก่ เด็กชายพิษณุมีสุขครับ
เด็กชายพิษณุมีสุขลูกพี่ครับลูกพี่เลยล่ะครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ
พี่ติดคอ
อะไรติดคออะไรส่งชื่อลูกไปขอทุนไม่คิดละสิว่าจะได้ไอ้ลูกรักดีไม่ถูกที่
แล้วเราจะเรียกอีก2 ครั้งนะครับถ้าไม่มาเนี่ยถือว่าสละสิทธิ์ แล้วเราจะให้ทุนกับบุตรหลานข้าราชการท่านอื่นต่อไปนะครับ
เอาแล้วผลประโยชน์ทับซ้อนเอาไงเอาทุนลูกหรือว่าจะเอากิ๊กดี
ขอโทษนะคะขอโทษเป็นแม่เด็กค่ะ พี่เป็นไร
อ้าวแม่เด็กมาก็เมียพี่ไงภรรยาพี่อ่ะแม่ของลูกไงโอ้โหมาครบเลย
แม่เด็กรับแทนได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้นะครับต้องให้ข้าราชการที่เป็นคุณพ่อมารับนะครับคนอื่นนี่รับแทนไม่ได้
อ้าวแม่รับแทนไม่ได้
ค่ะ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 
ครับ เดี๋ยวจะเรียกอีกครั้งนะครับถ้าไม่มานี่ถือว่าสละสิทธิ์ให้คนอื่นนะครับ
โอ้ยบีบคั้นกดดันโอ้โหถ้าไม่ขึ้นก็เสียทุนลูกถ้าขึ้นก็เสียกิ๊กโอ้ยไม่น่าเสียเลยสักอย่างเอาไงเอาไงเอาไง
น้อง
อะไร
พี่ยอมตายเพื่อลูกพี่ยอมตายเพื่อลูก
ฮะ
โอ้โห สุดยอดบุพการีเลยความเป็นพ่อคนเนี่ยชนะว่าเฮ้ยนั่นตัดสินใจรับทุนให้ลูกเว้ย
ขอบคุณครับ
ดีใจนะพี่ลูกได้ทุนแต่ เมียกับกิ๊กไม่ดีว่ะเจอกันแล้ว ตายตาย
โดนใช่ไหมโดนใช่ไหม
จ้า การน่าโดดโดดไม่มีคำบรรยาย แต่เพื่อลูก โอ้โห ซึ้งว่ะพี่
ลูกรักของพ่อจงตั้งใจเรียน มานะขีดเขียนลำเรียนภาคเพียรวิชา ความหวังพ่อ
รับทุนการศึกษาให้บุตรปรากฏว่าบุตรไม่อยู่ให้พ่อมารับแทนกลัวว่า กิ๊กจะรู้ว่าตัวเองมีเมียมีลูกเพราะว่าบอกว่าเราเป็นโสดอีกใจหนึ่งก็อยากจะรับทุนอีกใจหนึ่งก็กลัวกิ๊กจะทิ้งแต่ด้วยความ เสียดายการศึกษาของลูก ก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นไปบนเวทีแล้วก็รับทุนการศึกษาของบุตรกิ๊กลูกก็ทะเลาะวิวาทกันใหญ่
ขอขอบคุณ ร้อยตำรวจตรีจำเนียนพื้นดอนเข่ง รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.สามเสนเจ้าของเรื่องเห็นแก่ลูก